ดีครับมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้มากินตำเล็บนางใส่ไก่ย่อกับหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะมื้อแซ่บๆนำกันบรรยากาศ ฝนตกยามเช้าพี่น้องฝนตกที่เช้าพี่น้องฝนเขาจะหยุดบางบางสี่โมงเช้าพี่น้องก็เลยมื้อนี้ มาตำเล็บนางสู่กันกินกับยายนางแซ่บๆพี่น้อง อย่าลืมฝากช่องด้วยเพียงเด้อกดติดตามมาฟังเออกดติดตามเบิ่งเนาะเห็นเนาะไปเลยบัด <laughs> กดติดตามเบิ่งทั้งช่อง เพจด้วยทาง YouTube เพียงเนาะบ่อยออกทั้งสองสองพี่น้อง กัดไปนั่งมีแซ่บๆพี่น้อง จักสิหมดบ่หมดได้ละมื้อนี้ปูน <coughs> ผักกับก็มี ดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเนาะดอกกระเจียวงามๆพี่น้องดอกกระเจียวปลูกเอง กับผักกาดพี่น้องหมกทั่ว กับผักอีหยังก็เพิ่นว่า ผักหอมปีบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นผักซี่ผักนี่ก็ ผักซี่ใบเดือย เพิ่นเอิ้นเอิ้นบ่คือกันพี่น้องเนาะนั่นคนก็เอิ้น ผักซี่หอมใบเดือยบ่เพิ่นว่านี่นะตัวนี้เอิ้นภาษาเฮาเอิ้นผักหอมปีพี่น้องเนาะเอาแซ่บๆพี่น้องมามาแซ่บๆเหมือนกัน พี่น้อง
อืมกินแบบเดียว ติดตามส้มเด้อจ้า
ผักกาดได้หลายพี่น้องเอ้ยใจสิกินผักเอียงผักเอียงเนี่ยมะเขือ เด้อบัดมะเขือมะเขือหน่อย มะเขือพี่น้องจะเป็นสวนที่พันหนึ่ง พันเต็มมาให้ยังพี่น้อง พันหน่อยหน่อยยาว กินสอนวัฒนธรรมพี่น้องเนาะบ่คือกินมือเนาะกินมือจังซั่นน่ะ มันนั่ง อยู่ข้างข้างหน้าพี่น้องเขาก็นั่งงามอยู่ใต้ห่มมะขาม เล็บนาง ครับแซ่บยั่วๆ
กัดใส่
ขาดนิดนึงเดี๋ยวพี่น้องลืมข้าวก็ขาดนิดนึงพี่น้องลืมข้าวก็เสียบอยู่ <laughs> ขาดใจบางนาวพี่น้องใจบางนาวไปไว้อย่าลืมใจบางนาวพอหยันฝนห้าม <laughs> ก็ยังเสียบอยู่พี่น้อง มันขึ้นยังปุยเสร็จเนาะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม
อาจจะมีการสะท้อนแสงพี่น้องแล้วเพราะมันขึ้นมันขึ้นทั้งแบบว่า ตรงไหนล่ะเนาะ พอยัง ใส่โทรศัพท์เอาอยู่พี่น้องใส่เครื่องหน่อย ดอกกีแก้วสั่งซื้อบ่ได้เพียงเด้อ
บอกว่าใหญ่ไป มันไม่ได้กินแหละ
ตำน้ำไหลแซ่บนั่นพี่น้อง กินไหนแซ่บนั่น เฮ็ดใส่ซ้ำมือเฒ่าพี่น้องบ่เอาเฮ็ดแห้ง พิษจะขาดบ่ได้ใส่สมองนาวพี่น้องยังแซ่บเนาะ
อ่ะ
ผักกาดบังเนาะเพียงเนาะมันผักหลายๆนี่หมองไว้ ไก่ก็กวนๆพี่น้อง มะเขืออ่อนอ่อน ใส่ทั้งช้อนใส่มือ ไปไหนนางแฮงกินแฮง
ให้กินให้แซ่บ
แฮงกินแฮงแซ่บ
ให้กินแห้งแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้เห็นหน่อไม้หน่อไม้จูดพี่น้องก็ได้ตำซั่วใส่กันพี่น้องเนาะ ตำตีนไก่ ตำเล็บนางตีนไก่ใส่ไก่ย่อใส่หน่อไม้จูดพี่น้อง จับ มันมันสิแห้งก็บ่แห้งพี่น้อง แล้วจั่งใดฝนก็ได้คันว่าพายุเข้า สมัยพายุเข้าก็ฟ้าร้องพี่น้อง ส่วนน้ำมันใส่น้ำก่อน มะเขือหน่อยๆไปใส่หรอ มะเขือพี่น้อง เขือพันธุ์ใหม่
เอาข้าวใส่น้ำก่อนเด้อ ข้าวใส่น้ำก่อน
ไก่ก็ไม่จะขางคนพี่น้องเนาะยุงเสียไก่กระดัง
อืม เกลือก็อยู่
แซ่บพี่น้อง บัวผัก ของทุกอย่างเอาอยู่ในสวนเจ้าของพี่น้องเพราะว่าปลูกไว้ เพราะว่าปลูกไว้ก็ เลยเอาพ่อใหญ่มากนี่พี่น้อง เอาไว้เฮ็ดคลิป บ่ว่าหลอกเจียวบางทั่วบ่ผักกาด เพิ่นเอิ้นเพิ่นลางคนเพิ่นเอิ้นผักกาด ผักแก้วหรือหยังเนาะ ลางคนก็เอิ้นผักกาดขาวห่อพี่น้อง รีบนั่งพี่น้อง แซ่บ
หมูยอจ้ะ
ไก่ยอ
ไก่ยอ
ไก่ยอ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะเพียงเนาะคลิปนี้มื้อนี้ตำ เล็บนางใส่อัน ไก่ย่อพี่น้องกับหน่อไม้เนาะพี่น้องต้มหน่อไม้โจดมื้อนี้มากินแซ่บบรรยากาศยามเที่ยงเนาะยายนาง
แม่น
อยู่ใต้ร่มขาม อยู่ใต้ร่มขามบัดนี้ กะแซ่บพี่น้องแซ่บอีดีนี่จะมาหมดพี่น้องถามใหญ่หมดพอดีเนาะกันยังบ่หลายหรอกยายนางได้ยังยังแซ่บต่ออยู่นี่นะ <laughs> เอาละคลิปนี้นะเพียงเนาะพี่น้องก็อย่าลืมเพียงเนาะถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หรือว่าพี่น้อง subscribe ให้เพียงเนาะดันผู้ขายถึงปลายย่างกับยายนางสองคนเพียงเด้อดันผู้ขายพากันขอดปลายย่างให้มันได้หมื่นวิวไวๆหรือว่ามื้อใดแต่ละคนมื้อใดลอกว่างก็เดี๋ยวมาเฮ็ดออกคลิปนำกันเพียงเนาะมื้อใดบ่ว่างก็ก็ได้เฮ็ดเองผู้เดียวพี่น้องก็ฝากช่องเพิ่นพี่ยายนางทาง YouTube ทางช่อง YouTube ก็ปล่อยเอาคือกันพี่น้องช่อง YouTube กับมูลมีพาแซ่บทางเพจนี่ก็มูลมีพาแซ่บ Channel เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องอยากเบิ่งทางใดก็เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่บ่แม่นว่าเบิ่งอยู่ว่าซั่นมากินเป็นตาแซ่บแท้ว่าซั่นกับอันว่าไดเนาะก็ให้แรงอกแรงใจกำลังใจจากพ่อพี่น้องที่รับเบิ่งทางบ้านเพียงเนาะส่งกำลังใจมาให้พ่อได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปต่อไปเพียงเนาะเอาคลิปนี้ฝากไปส่ำนี้ก่อนเพียงเนาะมื้อนี้ฝากไปสำหรับคลิปหน้าจะเป็นหยังจังว่ากันใหม่พี่น้องเอาเป็นว่าสวัสดีครับ